ครับสวัสดีครับผมวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ ยกบ้านให้พังเชอรี่นะครับผม พังเชอรี่นะครับ จะมีบ้านใหม่อยู่แล้วครับผมเริ่มต้นแล้วครับเริ่มเดินหน้าแล้วครับ
มันน่าประกาศนะ
สวยนะครับ ครับวันดี ฤกษ์งามฤกษ์งามยามดีครับวันนี้ ขอบคุณนะครับทุกท่านคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่ให้กำลังใจครับผมตาม เชอรี่นะครับ
นางลานบ่ได้มามาประท่าน
เพจเชอรี่จังนะครับ YouTube เชอรี่จังครับติดตามด้วยนะครับผม อยู่ป่ามาหลายเดือนนะครับ ฤกษ์งามยามดีนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันคะแนนนะครับตอนนี้ ใช้ไปแล้วประมาณหนึ่งหมื่นสามพัน คะแนนนะครับผมติดตามด้วยนะครับผมจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ สะสมคะแนนนะครับสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ
เขานะก็เลย
ก็ หกคูณเจ็ดครับกว้างยาวนะครับผมเพราะที่มันจะ แคบหน่อยนะครับผม ตรงนู้นก็ปลูกผักนั่นก็ลงไก่เก่านะครับผมขยับมังหน้าหน่อยเดียว งบก็ประมาณสัก ห้าหมื่นนะครับผม ถ้ายังไงก็จะได้ เข้าบ้านไวๆนี่แหละครับผม จะได้ไลฟ์ไปเรื่อยๆ ครับผมสวัสดีครับผม